วิธีการวัดตัวเลือกไซส์ Magic Pattern การวัดตัวเพื่อเทียบตารางไซส์นั้น เป็นการวัดตัวเองเพื่อเทียบว่าตัวเองไซส์อะไร ไม่ใช่ขนาดเสื้อที่จะตัดเย็บนะคะ วิธีการวัดตัวเราจะวัดทั้งหมด สาม จุด มีรอบอก รอบเอว และรอบสะโพกค่ะ ใช้หน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะคะ เริ่มจากรอบอก วัดตรงจุดที่นูนที่สุดของหน้าอกนะคะ วัดเข้าไปให้พอดีกับรอบอก ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไป พอให้ใช้สองนิ้วสอดเข้าไปได้ค่ะ สายวัดต้องขนานกับพื้นนะคะ ไม่เอียงค่ะ รอบเอว ให้วัดแนวเดียวกับสะดือ โดยให้สายวัดขนานกับพื้นค่ะ ส่วนรอบสะโพก ให้วัดส่วนที่นูนที่สุด โดยให้สายวัดขนานกับพื้นเช่นกันค่ะ การเลือก pattern เสื้อในกรณีที่แต่ละส่วนอยู่คนละไซส์ ให้ใช้รอบอกเป็นหลักค่ะ แต่ว่าถ้ารอบเอวใหญ่กว่ารอบอก ให้ใช้รอบเอวเป็นหลักค่ะ พอเราได้ตัวเลขแต่ละส่วนแล้ว นำไปเทียบกับตารางวัดตัวได้เลยค่ะ เราก็จะได้ไซส์เสื้อที่เราต้องการแล้วค่ะ
Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้